ได้สามตัวด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะปู่
จ้า
ครับ นี่เรามา
ไม่เคยมา
ไม่เคยมา
จ้ะหนูไม่เคยมาเลยค่ะ
มาเป็นครั้งแรกค่ะ
วันนี้มาเป็นครั้งแรก
จ้ะ
ดีแล้วได้มาเจอได้มาเห็นผมไม่ค่อยได้ออกไปไหนหรอกก็อยู่นี่
แต่ เคยเจอปู่ครั้งหนึ่งที่ปราสาทภูปูนค่ะ อันนี้รอบสองนะเจอกันนะคะปู่ค่ะ
อันนี้รอบสอง วันนี้มีอะไรยังไง
เพราะปู่ปล่อยไปวันที่2
เพราะว่าเมื่อวันที่2ก็ให้ไปแล้วเนาะ
ปู่ให้เลขอะไรนะวันที่2
งวดวันที่2ต่องวดเลยเนี่ย
ครับ
เขามาให้เลขเขาบอกว่า425
425
425ก็เลยเขียนให้ลูกศิษย์ลูกหาไปแล้วตอนนี้มันไปชนกัน
เตะ
ก็กลัว มันไม่ออก
อืม
ก็เลยลูกศิษย์ลูกหาก็ซื้อแล้ว
ลูกศิษย์ลูกหาก็ซื้อไปแล้ว
ตั้งแต่วันที่2
ก็ไปเจอเลขอั้นอีก
ตอนนี้อันอีก
อันนี้แล้วเหรอค่ะปู่
นะก็ไปลองซื้อลอตเตอรี่ดูดิเพราะว่าฝันเมื่อคืนเนี่ยฝัน
อืมเนาะ
เมื่อคืนนี้นะปู่ ยังมีใครได้ใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่มีใครได้ฝันเมื่อคืน
โอ้ ฝันว่าปู่
ฝันเห็นขี้
อืม
กอง เยอะมากเลยเนาะ กองเยอะมากเลย แล้วทีนี้เราก็เอาน้ำเนี่ยไปล้างออก ก็น่าจะ ตัวนี้น่าจะ เลขที่อยู่นี่น่าจะอยู่2ตัว2ตัว ตามที่เห็นเนาะ ก็ไปลองเสี่ยงดูว่า เพื่อมีโชคมีลาภเนาะมีบุญวาสนาต่อกันก็เพื่อได้โชคได้ลาภ เยอะ
ฟันเห็น ล้างเอง
อุจจาระ
ฟันเห็นขี้เอาพูดง่ายๆเนาะ
วันนี้อุจจาระ
นั่นแหละ
แล้วไปล้างออก ล้างออกล้างออก
เอาน้ำราด
ราดล้างออกคือออกเลขออก
น้ำก็ถ้าเราตีเป็นภาษาเขมรเราน้ำก็1
หนึ่ง
ที่ก็4
ขี้ก็สี่หนึ่งสี่
อย่างนี้
โอ้
เดี๋ยวจะเขียนให้
ให้ปู่เขียนให้ดีกว่าเพราะว่า
มีปากกาไหม
ลืมจะลืมออกมา
เดี๋ยวปากกาผมมีอยู่ปู่เดียว
ไม่ต้อง เป็นคนที่ให้ตัวเลขไม่เยอะด้วย
จ้ะ
ปู่ให้มาเยอะเห็นทุกครั้งเลยก็ไม่เคยเยอะเลย
ดีแล้วค่ะปู่ ถ้าเยอะ
ไม่เคยให้เยอะ
จ้ะ
ถ้าถูกก็ถูกเลย
ถ้าถูกก็ถูกเลย
จ้ะ ไม่ถูกก็แล้วไปเนาะปู่เนาะ
ไม่ถูกกันแล้วไป ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยนะถ้าหาได้นะ
จ้ะ
อันนี้
ปูตัวใหญ่ๆเนี่ยเด้อปู เอาแบบ เป็นภาษาไทย ตัวอาราบิกด้วยนะปู่
ตัวอาราบิกหรือตัวไทย
อันนี้ตัวไทย อาราบิกด้วยปู่ บางคน
บางคนดูไม่ออกใช่ไหม
ครับ
จ้ะ
นี่ นี่
โอ้ยเลข สวยมากเลย
นั่นนี่
อืม
เลขมีแค่นี้นะครับบนล่าง3ตัวบน2ตัวล่าง3ตัวบน2ตัวล่างเลขปู่จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ไม่เยอะ ที่ปู่ชอบจริงๆเนี่ยจาก3ตัวเนี่ยปู่ชอบตัวไหน ชอบจริงๆเลยฮะ
3ตัว
ครับตัวนี้ที่ประกบไปแล้วมันมีโอกาสจะมาแบบนี้ไหมปู่หรือว่า
ถ้าโอกาสที่มันมา2ตัวนะโอกาสที่มันมา2ตัว อันนี้คือชอบ คือตัวชอบนะ อันนี้คือตัวเด่น
70นะ
ตัวเด่นอันนี้คือตัวรองรองมาก็คือถ้าเราเล่น3ตัว เราก็ตัดออกมาเป็น1ก็ได้แค่นี้เอง มันไม่เยอะ
จ้ะ
ไม่ต้องอะไรดอกแค่นี้แหละ
นี่นะครับฝัน เอ๊ะปู่ฝันที่นี่เหรอบ้านเลขที่ปู่มีไหมที่นี่
นี่บ้านเลขที่
โอ้
บ้านเลขที่นี่ก็คือ ถ้าตามอันนี้เลยก็คือ404
บ้านเลขที่
แต่จะตัดมาให้แล้วนี่
อืม
404อ๋อ
ตัดมาแล้ว
ตัดมาแล้ว และอายุปู่ละตอนนี้เท่าไหร่นะ ถามเผื่ออายุเผื่อเลขมันจะเยอะไม่เป็นไรก็เป็น
เลขมันจะเยอะใช่ไหม
ครับแต่ว่า
กลัวมันจะเยอะ
เราจะเยอะแต่ว่าก็ถามดูเผื่อมันเป็นตรงกับเลขสวยของเขา อายุปู่เท่าไหร่
มันก็เกือบตรงแหละเนาะ
ครับอายุปู่เท่าไหร่ตอนนี้
นี่
ถ้าเราไม่ถามจะ
มันก็เด่นอยู่นี่แหละ มันเด่นอันนี้
มันเด่น4เนาะ
อ๋อ
มันเด่น4นี่เด่นอันนี้
อายุปู่ประมาณ
34
34อ๋อก็มันก็ใกล้เคียงกันอีกแล้วเนี่ย
อันนี้มันก็ได้นี่นี่
อ๋อ
เลขมันเด่นอยู่4ไง
เด่นอยู่4เลย
ตัวแดงๆเลยนะ
ถ้าคนชอบวิ่งอะปู่อะวิ่งถ้าคนมันชอบวิ่งอะ
เล่นเลขวิ่งป่ะ
ถ้าเขาชอบวิ่งอะ
ให้วิ่ง0เลย
วิ่ง0
ปู่วิ่งศูนย์วันนี้ศูนย์ ศูนย์นี่บนหรือล่างปู่
อาจจะมาทั้งบนและล่าง
ได้
อ๋อ มาทั้งบนทั้ง
ศูนย์
0
ล่างเนาะ
โอ้ อะ
ตัวเด่นก็คือนี่แหละนี่ 70กับ04
ตัวเด่น
เด่น 0
04กับ 70วิ่ง0บนล่าง
วิ่ง0เลยบนล่าง
ค่ะ
วิ่งศูนย์บนล่าง
อายุปู่ก็34เลขที่บ้านก็
404
404
มีแต่4กับ0
4กับ0แล้วจะมาแรง
อืม4 กับ 0
4กับ 0 ไม่ต้องไปไหนเนาะ40 นี่แหละมั้ง
ไม่ต้องไปไหน40อยู่นี่แหละ
อ๋อ
04ถ้ายังมามันจะมา04มากกว่า40มันจะไม่มาถ้าจะมา04
อืม
ฝันแบบนี้ปู่เคยฝันไหมแบบนี้ เคยฝันไหมแบบนี้ ตั้งแต่นานเคยฝันไหม
ก็2 ครั้ง3 ครั้งแต่ถ้าฝันแบบนี้แล้ว ก็จะมี0มาตลอด
อืมก็จะ
มีศูนย์มาตลอด
0ตัวนี้
ตลอดเลยที่ฝันแบบ
มาตลอดมาตลอด
จนปู่มั่นใจว่างวดนี้น่าจะถูก3ตัว
งวดนี้น่าจะถูก3ตัว
เพราะฝันดีมาก
เพราะฝันดีมากเพราะว่าเราเอาน้ำราดที่
แล้วลาดสะอาดไหมคะปู่
ราดสะอาดเลยแล้วไอ้น้ำนั่นมันก็กระเด็นมาใส่เรา
อืม
โอ้กระเด็นมาใส่อีก
อ๋อ เล่นมาใส่ก็แสดงว่าได้โชคได้ลาภนะปู่เนาะ
นั่นแหละก็ประมาณนั้นเหมือน มันกระเด็นมาหาเราปุ๊บโอ้ก็เลยบ่นว่าใครเนาะมันขี้ไว้เยอะแยะเลยกองเต็มเลยเต็มเลย
อืม อืม
จนได้ไปล้างเอาน้ำล้างเอง
ค่ะ
แต่ที่ชอบแต่ที่ปู่ชอบก็คือ70กับ04นี่แหละชอบ
อ๋อชอบชอบสุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ บอกว่าชอบ0ในงวดนี้
เจ็ด อืม
เพราะว่าให้ลูกศิษย์ก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาไปหาไว้แล้ว ไอ้ตัวนี้นะ
70กับ04ใช่ไหมคะอืมไปหาไว้แล้ว
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้บางคนก็หาซื้อได้แล้ว
ค่ะ อืม
ตอนต่องวดที่ว่าเลขดังไปตรงเนี่ยมัน ที่ต่องวดตอนนั้นนะปู่ตรงกับเลขอะไรนะ5
ต่องวดที่ปู่ให้เมื่อวันที่ 2ให้เมื่อวันที่2ก็คือ
จับ
เลขนี้ นี่
425
ไปตรงกับเลขดังไปอั้นเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็เป็นเลขฝันเหมือนกัน
เลขฝันกันปุ๊บ
ฝันวันที่2คืนวันที่1คืนวันที่1แล้วฝันว่าเขาเอาเสาไฟฟ้ามา
ครับ
ปักให้
โอ้เอาเสาไฟ
เสาก็2เราก็ตีเป็นอย่างนี้
ค่ะ
บ้านเลขที่นี่ก็404เราเอา4นี้มา
โอ้
แล้วทีนี้เสาก็2ไฟฟ้าก็ 5
โอ
อื
เราก็เป็น
้
ม
425
ค่ะ
ต่องวดเลยนะเนี่ยตั้งแต่วันที่ 2
ต่องวดอันนี้ฝันคืนวันที่1แล้ววันที่2ก็ให้ลูกศิษย์ไปหาซื้อลอตเตอรี่
อืม
อืม
แต่ตอนนี้มันก็ไปชนกับลาวเจ้าอีกกลัวมันจะมา
ค่ะ
หรือไม่มาก็แล้วแต่
แต่ดูเป็นแนวทางเนาะ
ดูเป็นแนวทางเอา
แต่ว่าเน้นเมื่อคืนนี้สดๆเลย
แต่ว่าให้เน้นก็คือนี่70กับ04 อันนี้เป็นบ้านเล็กที่
อืม
อันนี้เด่น
เด่น สี่ ครับนี่เด้อนะครับชมเลขปูนะครับ เน้น29เต็มๆเลย ปูให้
อ๋องวดก่อนปู่ให้29
ให้29
ได้2งวดติดนะเนาะปู่
2 งวดติดเลยงวดนั้นก็3ตัวแต่ว่ามันออกตัว
ค่ะ ตัวโต๊ด
กลับตัวเพราะว่าให้168มันออก861
อ๋อ ค่ะได้โต๊ดนั่นเลยนะปู่เนาะ
แล้วไอ้งวด29นี่ไม่ต้องกลับเลยหัวเดียวเลย
จ้ะ อืม
แล้วก็จน
จนลูกศิษย์ลูกหาได้มาสร้างให้นี่
FC สร้างศาลา
อ๋อที่เดินมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะปู่
ที่เดินมาเมื่อกี้
อ๋อ
ศาลาสร้างไม่เสร็จ
ปู่ทำเองป่ะค่ะ
ทำเอง
โอ้
เนี่ยไอ้งวดที่แล้วที่ปู่เขียนนะปู่เขียนจะให้แต่ว่ามันก็ไปชนกับเขานี่เด่นไม่เด่นดูเอา
ครับ ปู่เขียนนะเนี่ย อืม
2919 017มันออกอะไร517 29
อืม อืม งวดที่แล้ว งวดที่แล้วใช่ไหมปู่นะ
ใช่นี่คืองวดที่แล้วนี่ที่ให้
ที่ให้
มันก็มาบนมาล่างนะ1117เนี่ย017เรารองไว้ให้แล้วและอันนี้ก็2919รองไว้ให้
ค่ะ
ฉะนั้น เศรษฐีทุกคนเนาะ
ครับแต่ถ้า
ค่ะ
จะได้มาร่วมสร้างบารมีสร้างวิหาร นี่กลางน้ำนี่
ปู่ทำอะไรนะตรงนั้น
ตรงนี้จะเป็นวิหารปู่เจ้ากระดำ
อ๋อปู่เจ้ากาดำ
เนี่ย องค์นี้
องค์ไหนปู่
อ๋อ
เนี่ยองค์นี้
คอนะ
อ๋อนี้
อ๋อองค์ข้างหน้า
เป็นเทพผู้พิ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะวันนี้แอดมินีก็มา หาหลวงปู่นะคะปู่คำเสนนะคะท่านผู้ชม มาขอตัวเด็ดๆกับปู่นะคะปู่ก็ให้ถูกมา2งวดติดเลยนะคะอันนี้คือตามงวดที่3นะคะท่านผู้ชม ข้างบนนี้คือเบอร์โทรนะคะท่านผู้ชมคะจะได้ ถ้าท่านใดมีโชคมีลาภนะคะ ก็จะได้ร่วมสร้างนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ หลังคาที่สร้างยังไม่เสร็จนะคะ เบอร์โทรปู่นะคะ ข้างบนนะคะท่านผู้ชม 0956720777 นะคะ73ตัวนะคะ อันนี้คือ หมายเลขบัญชีนะคะของปู่นะคะ กสิกรไทยนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขนะคะที่ปู่ให้ในวันนี้นะคะท่านผู้ชมก็0470นะคะคือตัวเด่นๆเลยนะคะปู่ให้ในวันนี้นะคะงวดนี้นะคะท่านผู้ชมงวดวันที่16กรกฎาคมนะคะขอให้ท่านผู้ชมนะคะโชคดี นะคะ รวยรวยรวยนะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ดูนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ